สรุปรายละเอียดการทำงานของกังหันลมผลิตไฟฟ้าบนภูเขาให้กระชับ และเข้าใจง่ายดังนี้ครับ สรุปหลักการทำงานกังหันลมบนภูเขา กังหันลมบนภูเขาทำงาน โดยอาศัยพลังงานลมที่แรง และสม่ำเสมอ บนที่สูง มาหมุน ใบพัด ซึ่งออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เหมือนปีกเครื่องบิน หนึ่ง. การแปลงพลังงานกล เมื่อลมพัดใบพัดจะหมุน และส่งกำลังผ่านเพลาหลักไปยังชุดเกียร์ ชุดเกียร์จะทำหน้าที่เพิ่มความเร็วรอบให้สูงขึ้นหลายเท่า จากหลักสิบเป็นหลักพันรอบต่อนาที จากนั้นส่งกำลังต่อไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า generator สอง. การผลิตและปรับปรุงกระแสไฟฟ้า generator จะเปลี่ยนพลังงานกลเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี แต่ความถี่และแรงดันยังไม่คงที่ เพราะขึ้นอยู่กับความแรงลม ไฟฟ้าที่ได้จะถูกส่งเข้าระบบแปลงไฟ ซึ่งจะเปลี่ยนจาก เอ ซี เป็นกระแสตรง ดี ซี ก่อน จากนั้นจะเปลี่ยนกลับเป็น เอ ซี อีกครั้ง โดยควบคุมความถี่และแรงดันให้คงที่ เช่น ห้าสิบ เฮิรตซ์ เพื่อให้ตรงตามมาตรฐานของระบบสายส่งไฟฟ้า สุดท้าย หม้อแปลงจะเพิ่มแรงดันไฟฟ้าให้สูงขึ้น เพื่อส่งเข้าสู่สายส่งหลัก สาม. ระบบควบคุมอัจฉริยะ ระบบหันใบพัด Yaw System ทำหน้าที่หมุนตัวกังหันให้หันหน้าสู้ลมตลอดเวลาเพื่อรับลมได้เต็มประสิทธิภาพ ระบบปรับมุมใบพัด Pitch Control จะบิดปรับองศาของใบพัดเพื่อควบคุมความเร็วในการหมุน หากลมแรงเกินไป ก็จะปรับใบพัดเพื่อลดแรงปะทะและป้องกันความเสียหาย สรุปสั้นๆ คือ ลมหมุนใบพัดขีดมากกว่าเพลา ส่งกำลังเข้าเกียร์เพื่อเร่งรอบขีดมากกว่า เกียร์หมุน generator เพื่อผลิตไฟ เอ ซี ไม่คงที่ ขีดมากกว่าไฟฟ้า ถูกแปลงเป็น ดี ซี แล้วแปลงกลับเป็น เอ ซี คงที่ ขีดมากกว่าเพิ่มแรงดัน แล้วส่งเข้าระบบ